นี่คือเครื่องนวดและสปาเท้า นวดเท้า นวดขา นวดน่อง นวดแขน นวดมือก็ได้ มีรูปแบบการนวดที่หลากหลาย ควบคุมที่ปุ่มหน้าเครื่องก็ได้ ควบคุมผ่านรีโมทก็ได้ จะน่าใช้ขนาดไหนไป unbox กันเลย กล่องใหญ่มากเลยนะครับ unbox กันเลย ใส่โฟมกันกระแทกมาอย่างดีเลยนะครับ แกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับพออีกหนึ่งกล่องก็จะมีนี่เลยครับ เครื่องนวดสปาเท้า รีโมทคอนโทรลและคู่มือ มีปลั๊กไฟอยู่ทางด้านซ้าย หัวปลั๊กไฟแบบ 2 ขา อันนี้เป็นปุ่มควบคุมหน้าเครื่องนะ เราสามารถควบคุมที่หน้าเครื่องก็ได้ หรือควบคุมผ่านทางรีโมทก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการทำงานกันก่อนเลยนะครับ กดเปิดขึ้นมา พอกดปุ่มเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ จะเข้ามาสู่ที่โหมด auto เลยนะครับ แถวนี้คือโหมด auto นะ มีทั้งหมด 4 โหมดนะครับ เรากดเปลี่ยนโหมดได้เลยนะ ตัวเครื่องจะทำงานอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนรูปแบบการนวดไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนแถวนี้นะ จะเป็นโหมด custom นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 โหมดนะครับ เราเลือกได้เลย และแถวถัดมาจะเป็นโหมด manual นะ ปรับความเร็วการนวดได้จากตรงนี้เลย และถ้าหากว่าต้องการจะเปลี่ยนทิศทางการนวดให้มากดตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคำสั่งบนรีโมทก็เหมือนกันเลยนะ ปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่องขึ้นมา ควบคุมโหมด auto ได้เหมือนกัน โหมด custom ก็ได้ โหมด manual ปรับเพิ่ม speed ลด speed ก็ได้ เปลี่ยนทิศทางการนวดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานจริงกันเลยนะครับ เอาเท้าวางเข้าไปได้เลยนะ จัดตำแหน่งเท้าให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะควบคุมตัวเครื่องผ่านทางรีโมทนะครับ กดเปิดขึ้นมาที่โหมด auto ก่อนเลยนะครับ บริเวณใต้ฝ่าเท้าจะรู้สึกว่ามีลูกกลิ้งกลิ้งอยู่นะครับ และด้านข้างซ้ายขวาก็จะมีการบีบนวดแบบนี้นะครับ จะบีบเข้ามานะครับ แล้วก็ไล่ระดับไปนะครับ โหมด auto เนี่ยก็จะเป็นการนวดแบบสลับไปสลับมานะ จะมีการเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ จะมีแบบนวดช้านวดเร็วสลับกันไปนะ เดี๋ยวเราไปที่โหมด custom บ้างนะครับ โหมด custom นี่เราเลือกได้เลยนะ มีทั้งหมด 3 โหมดนะครับ ไปโหมด manual บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับเพิ่ม speed นะครับ ปรับเพิ่ม speed ได้ทั้งหมด 2 speed นะ จะทำให้การนวดเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ ถ้าต้องการนวดช้าๆก็กดลงมานะ เปลี่ยนทิศทางการนวด กดที่ปุ่มรีโมทได้เลยนะครับ ใช้นวดน่องก็ได้นะ ขาผู้ชายใหญ่ก็ใส่ได้นะครับผม กดเปิดเครื่องนะ นวดเหมือนมือคนเลยนะครับ นวดแรงด้วย มีการบีบรัดมาจากด้านข้างนะครับ บีบไล่มานะแบบนี้นะ ด้านล่างก็มีลูกกลิ้งคอยนวดคอยคลึงด้วยนะครับ รู้สึกสบายมากเลย หรือใช้นวดแขนก็ได้นะ บีบแรงใช้ได้เลยนะเนี่ยกำลังปวดแขนพอดีเลย ใช้งานโหมดอัตโนมัติก็ดีนะ ตัวเครื่องเนี่ยจะเปลี่ยนวิธีการนวดไปเรื่อยๆนะครับ ใครปวดข้อมือก็เอาเครื่องนี้นวดได้นะครับ จะบีบบริเวณข้อมือได้ด้วยนะ เอามานวดมือก็ได้นะครับ นวดคลึงมือได้ดีเลย การนวดแต่ละรอบจะใช้เวลาประมาณ 15 นาที และตัวเครื่องจะตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ อยากได้เครื่องนวดเท้าดีแบบนี้ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีให้เลือก 2 สีนะ มีสีแดงแล้วก็สีดำ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ